คือการใส่ใจเนี่ยอาจารย์มีอยู่แล้ว ซึ่งแล้วก็มากด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ให้หนูได้เยอะมากคือความอบอุ่นที่หนูได้รับอะค่ะ หนูรู้สึกถึงอาจารย์เป็นห่วงจริงๆ แล้วก็ คือเวลาที่อยู่โรงเรียนนะคะ หนูค่อนข้างที่จะมีเพื่อนน้อยมาก <laughs> แล้วก็จะเป็นอาจารย์ที่หนูรู้สึกว่าเข้าถึงได้และเข้าหาได้อะค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูได้รับการดูแลอยู่ตลอดเวลา
ถึงวันนี้คุณครูภูมิใจกับลูกศิษย์คนนี้ไหม
ภูมิใจครับภูมิใจมากแล้วก็มีความสุขมากที่เห็นเอ๋ครั้งหนึ่ง
<laughs> แล้วตอนนี้กับตอนนู้นหนูเหมือนกันไหม
เหมือนหนูถามแม่หนูว่าหนูตอน5
ค่ะ
ขวบกับ20เนี่ยมันเหมือนกันไหมมันอย่างนั้นเลยนะ
<laughs>
มันใกล้กันเกินกว่าที่จะวิจารณ์ได้ <laughs> ก็มีความรู้สึกยังไงก็เหมือนกับลูกมาเยี่ยมอะอย่างนั้นเลยนะฮะ
ประทับใจคุณครูปริญญาเรื่องอะไรบ้าง
คือตั้งแต่ที่หนูเรียนกับอาจารย์มาหนูรู้สึกมีความผูกพันมากๆเลยค่ะแล้วก็หนูรู้สึกอบอุ่นใจจริงๆค่ะหนูรู้สึกเหมือนอาจารย์แบบให้การดูแลเหมือนหนูเป็นลูกคนหนึ่งจริงๆซึ่ง
เออ
หลังจากที่กลับไปหนูคิดถึงอาจารย์ตลอดค่ะแต่ว่าไม่ได้มีเวลามาหาแล้วหนูก็ยังจำ character อาจารย์ได้จำตอนอาจารย์เดินขึ้นบันไดได้ตอนอาจารย์เดินเข้ามาสอนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึก
เออ เออ
ดีใจจริงๆค่ะอาจารย์ <laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะที่สอนหนู คือเหมือนแบบหนูไม่ได้เคยได้รับอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะอาจารย์
เออ
รู้สึกอบอุ่นจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะ วันนี้เอมีพวงมาลัยมาไหว้อาจารย์ด้วยค่ะ
อ๋อ ขอให้มีความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตประสบสำเร็จในอาชีพในชีวิตการงานต่างๆทุกอย่างให้มีความสุขตลอดไป
ขอให้ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงแล้ว อยู่กับหนูนานๆ <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอให้อาจารย์แบบว่า มีลูกศิษย์รักเยอะๆหนูเชื่อว่ามีคนรักอาจารย์เยอะมากอยู่แล้วค่ะแล้วก็ ทุกคนจำอาจารย์ได้อยู่แล้วหนูเชื่อว่าอย่างนั้นค่ะแล้วก็หนู จะมาหาอาจารย์แล้วโทรหาอาจารย์เรื่อยๆนะคะหนูไม่ลืมค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ อาจารย์
และครูอีกสองท่านที่เธอคิดถึงและไม่พบไม่ได้ เพราะครูทั้งสองท่านนี้เป็นครูผู้ให้และเมตตาช่วยเหลือเธอมาตลอด นั่นก็คือ ครูสุขุมานคำหวาน ครูสอนสุขศึกษาและพละศึกษา และครูสุนีวิชัย ครูสอนสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม
เหลืออาจารย์อีก2คนค่ะที่เอกกำลังจะไปหาก็คืออาจารย์สุขุมานคำหวานนะคะแล้วก็อาจารย์สุนีวิชัยค่ะเป็นอาจารย์ประจำชั้นของเอ ตอนม.6 ค่ะ ไปหาอาจารย์กันดีกว่า
ในวันนี้เธออยากทำให้ครูประหลาดใจ โดยวางแผนกับทีมงานเอาไว้ว่าจะเชิญครูให้มาสัมภาษณ์ โดยที่ครูไม่ทราบว่าวันนี้เธอกลับมาที่โรงเรียน และเธอจะสวมรอยเป็นช่างแต่งหน้าเข้ามาหาคุณครู
อาจารย์เดี๋ยวผมขอ ซับหน้านิดนึงแล้วกันนะครับ
ค่ะ
นั่งนะเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวซับหน้าให้อาจารย์นิดนึงครับช่างแต่งหน้า ซับหน้าให้อาจารย์หน่อย
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาก
นี่เป็นน้องช่างแต่งหน้าของรายการนะครับ
เป็นน้องค่ะเดี๋ยวขอซับหน้านะคะอาจารย์
ไม่ใช่มณีรัตน์ครูจำได้ทำไมจะจำไม่ได้มณีรัตน์
ครูจำหนูได้
จำได
จำได้้ค่ะ สมัยเป็นนักเรียนขี้อายเออขี้อายไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นดาราสวยมากๆเลยลูกสวย
อาจารย์สบายดีไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ครูก็มีปัญหาสุขภาพอยู่ค่ะแต่ว่า <laughs> ก็ โอเคค่ะ
แต่อาจารย์ยังดูสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้นะคะเออยู่กับอาจารย์สุขมานคำหวานค่ะแล้วก็อาจารย์สุนีวิชัยนะคะเป็นอาจารย์ประจำชั้นของเอตอนม.6 ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สุขุมานเนี่ย คือแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่เรียนอยู่อะค่ะอาจารย์จะเป็น ครูสาวที่หุ่นดีมาก แล้วแบบสวยอะไรเงี้ยค่ะเวลา
เออขอบคุณค่ะ
เราเรียนอยู่อะไรเงี้ยเราก็จะชอบมองว่า น่ารักจังเลยอะไรเงี้ยครูสวยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจารย์จะแบบ
อืม
ดุนิดนึงอะไรเงี้ยด้วยน้ำเสียงอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็จะแบบว่าแอบกลัวนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ส่วนอาจารย์สุนีเนี่ยค่ะอาจจะเป็นอาจารย์ใจดีมากๆเลยแล้วก็จะเป็นอาจารย์แบบว่า ถ้าภาพความทรงจำเอ๋จะเป็นอาจารย์ตัวเล็กๆผมยาวน่ารักใจดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เมื่อกี้ที่ผมเรียกช่างแต่งหน้ามาซับหน้าอาจารย์นะครับพอ
ค่ะ
น้องเอ๋เดินออกมาแล้วตอนนั้นอาจารย์รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ก็ตื่นเต้นและดีใจ
โอ้ ค่ะค่ะดีใจค่ะ
เพราะว่ายังถามอยู่ว่าเอ๊ะเขามาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะคิดอยู่ค่ะว่าเอ๊ะจะมาไหม
เพราะว่ากี้ถามอาจารย์ปริญญาว่าเอ้าเขามาไหม
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์
ไม่รู้อาจารย์ปริญญาบอกไม่รู้
บอกไม่รู้
แต่ก่อนเป็นคนขี้อาย ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะกล้าแสดงออกเป็นดารา
ค่ะ
เก่งมากเลย
จะเป็นแบบบุคคลเรียบร้อยมาก
ใช่ใช่ค่ะ เพื่อนในห้องจะเป็นห้องที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเฮี้ยวที่สุดในระดับนะคะ
ใช่
แต่ว่าเรื่องอื่นนี่จะดีมากเลยนะคะหมายความว่ากิจกรรมของโรงเรียนหรือเวลาที่ครูสั่งงานอะไรเนี่ยนะคะจะมีความสามัคคีแล้วก็เป็นคนที่มีจิตอาสาห้องนี้นะโอเคมีจิตอาสา
ค่ะ เรื่องเรียนขอไว้ก่อนเรื่องกิจกรรมก็โอเค
ค่ะค่ะค่ะ
ห้องนี้ตอนแรกเลยที่เข้าไปน่ะห้องนี้ก็จะถูกตั้งคำถามตอนแรกที่เข้าไปปุ๊บวันแรกที่จะ ไปเจอเขาเขาก็จะถามว่าอาจารย์ได้ยินสิอาจารย์ครับ ทำใจหรือยังครับที่มาเป็นประจำชั้นห้องนี้
ทำไมคะอาจารย์
เพื่อนๆยิงคำถามใส่ครูว่าทำใจหรือยังว่าจะมาเป็นประจำชั้นห้องนี้ครูบอกไม่ต้องทำใจอะไรเลยเพราะว่า
ค่ะ
พร้อมทุกสถานการณ์ แล้วก็ตอนนี้ห้องคนนี้เขาถึงแม้ว่าเขาจะเป็น เฮี้ยวหน่อยๆนะแต่ว่ามันก็คือมีชื่อในสายเลยเนาะในสายของเขาเลยล่ะในสายของม.6 ล่ะ แต่ว่าในความเฮี้ยวของเขามีความน่ารัก
อืม
มีความมีน้ำใจ
ค่ะใช่ค่ะ
นะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นเยอะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความห่วงใยกันเมื่อเทียบกับในเด็กที่ห้องที่เขาเป็นอันดับหนึ่งเราจะหาตรงนั้นไม่ค่อยเจอ
อืม ค่ะ
แต่ว่าใน 6/10 เนี่ยมีเยอะ
ใช่ค่ะอืม
มีเยอะ
อะไรที่ทำให้ครูไม่รู้สึกท้อแท้หรือเบื่อหน่ายที่ต้องมาดูแลเด็กพวกนี้อะไรเงี้ย
ก็ไม่เคยท้อแท้อยู่แล้วค่ะในเรื่องของความเป็นครูเนี่ยนะคะเรามีแต่ความ คือมีแต่ คิดที่จะเป็นผู้ให้อะค่ะให้การอบรมให้ คำชี้แนะนะคะในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างให้กับลูกศิษย์อยู่แล้วค่ะนะคะถึงลูกศิษย์จะเป็นยังไงจะเก่งจะไม่เก่งจะเกเรไม่เกเรนี่แต่เราก็ คือความเป็นครูนะคะเราพร้อมที่จะให้กับเด็ก ทุกคนนะคะไม่มีการแบ่งว่าคนนี้ เรียนไม่เก่งคนนี้เรียนเก่ง ต้องเลือกปฏิบัติไม่นะคะค่ะ แต่มีความพิเศษสำหรับห้องนี้คือเขามีความสนุกสนานนะคะโดยภาพรวมของทั้งห้องนะคะ
ใช่เวลาเรียนนี่ก็เหมือนลงลิเกลงหนึ่งเลยที่ว่าอยู่ข้างหลังข้างหน้าก็เรียนข้างหลังก็เล่นนั่งเล่นลงกับพื้นกัน
อืม
เพราะเพื่อนๆเขานี่ฮาเฮสนุกสนานมาก
อืม
ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่ว่าเวลา เล่นเวลาเรียนก็คล้ายๆกันหมดในห้องนี้
อืม
จะอยู่ข้างหลังห้องก็จะเล่นแต่จริงๆแล้วเขา ชอบนะคะที่มาเป็นประจำชั้นเพื่อเด็กที่เฮี้ยวๆเนี่ยเพราะว่ามันมีอะไรที่เราได้ศึกษาเขาได้ชี้นำเขาได้ชี้แนะเขาเพราะว่าเด็กที่เขาพร้อมอยู่แล้วน่ะ เขาก็คงไม่ต้องทำอะไรมากแต่ว่าเด็กที่เขา เขายังต้องการความช่วยเหลือจากเราเนี่ยเราชอบค่ะ ชอบที่จะชี้นำแล้วห้องนี้เขาก็ประสบความสำเร็จนะคะถ้าพูดถึงเขาสามารถจบไปในรุ่นที่105ได้พร้อมๆกับห้องอื่นเลยอ่ะ
ไหนๆวันนี้เรามีโอกาสได้มาพบกับคุณครูทั้งสองท่านนะครับเราอยากจะบอกท่านอะไรในวันนี้บ้าง
อันดับแรกเลยค่ะก็อยากจะขอโทษอาจารย์ทั้งสองคนค่ะ คือ เวลาโดดเรียนเนี่ยก็จะโดดกันยกห้องเลย คือเวลาอาจารย์เข้ามาก็จะรู้สึกว่าหายไปไหนอะไรเงี้ยตอนนั้นเนี่ยเราทำโดยไม่คิดนะคะไม่นึกถึงความรู้สึกของอาจารย์ว่าอาจารย์จะรู้สึกยังไงเสียใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแค่แบบเพื่อนเพื่อนชวนกันว่าเอ้ยโดดไหมอ่ะโดดก็ไปหายกันไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะคือเรียกได้ว่าสองคนนี้ค่ะ ให้ชีวิตใหม่หนู ตอนนั้นหนูมีปัญหาทางบ้าน แล้วหนูก็ไม่มีใครช่วย อาจารย์ทั้งสองคนได้เรี่ยรายเงิน เพื่อนในห้องมาช่วยหนูซึ่ง ตอนนั้นหนูไม่มีเงินเลย แล้วหนูก็ยังจำอาจารย์ได้ทุกวันนี้ถ้าไม่มีอาจารย์สองคนนี้วันนี้ก็ไม่มีหนูเหมือนกันหนูไม่รู้ว่า อนาคตหนูจะได้ไปทางไหน แล้วหนูจะโตขึ้นมายังไง ขอบคุณอาจารย์มากจริงๆเลย
ค่ะ
มันเป็นช่วงม.6 ที่พ่อหนูเพิ่งเสียไป
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันฉุกละหุกเพราะว่าเขามาตอนค่ำๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มีใครก็มีพี่สาวอยู่เทคโนภาคเนาะ
ค่ะ
มีพี่สาวอยู่เทคโนภาคก็เลยเขาสองคนก็ต้องช่วยกันน่ะต้องช่วยกันที่ว่าจะต้องจัดพิธีศพให้คุณพ่ออย่างเงี้ยตอนนี้เขาก็เป็นเด็กด้วยกันทั้งคู่แล้วทำยังไงล่ะแล้วก็บอกว่าโอ้ยจะทำยังไงล่ะแล้วตอนนี้ถ้าธรรมเนียมของศาสนาอิสลามมันจะต้องให้จบใช่ไหมคะในมันเฟิร์นก็รู้สึกว่าเขาก็ยังเด็กจนว่าวันรุ่งขึ้นน่ะรู้สึกว่าน่าจะเป็นวันรุ่งขึ้นนะลูกเนาะแล้วก็มาที่นี่ ไม่ได้อยู่ที่นู่นเพราะว่าก็กลายเป็นสองคนพี่น้องที่ช่วยกันทำแล้วก็เพื่อนๆในห้อง
ค่ะแต่เพื่อนๆเขาก็ช่วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะช่วยกัน
เพื่อนๆเขาน่ารักมากค่ะทุกคนค่ะ
ช่วยกันหลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวเขาเลยจะได้ข่าวเขาอีกทีก็ตอนเขาไปเป็นนู่นน่ะเพื่อนสนิทนู่นน่ะ พวกเด็กๆเพื่อนเขาก็จะอาจารย์เห็นเอไหมน่ะไปเป็นเพื่อนสนิทนะอะไรเพื่อนสนิทอะไรเอ้าก็ไปแสดงหนัง ไปแสดงหนังเรื่องเพื่อนสนิทก็จะเห็นตอนนั้นล่ะ
วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆเลยค่ะ หลังจากหนูออกไปประมาณน่าจะ 5-6 ปีได้แล้วค่ะ น่าจะมากกว่านั้น <laughs> ค่ะ เราไม่เคยได้กลับมาเลย ตอนนี้หนู มีพวงมาลัยมาไหว้อาจารย์ด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์
ค่ะพระเจ้าอวยพระพรค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรนะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ขอบคุณนะคะอาจารย์
ขอบใจมากครูก็ดีใจวันเนี้ย
ขอบคุณ
ได้แต่เห็นแต่ในทีวีไม่ได้เห็นตัวจริงมานานเป็น10 ปีแล้วนะ
เป็นสิบสิบปีแล้วนะ
เห็นแต่ว่าเขาชอบบทของเขามากก็คือเยแปมมาล่ะ
<laughs> อาจารย์ดูทาราด้วย
ดูทารา
ความทรงจำในอดีตของเธอนั้น ครูคือผู้ให้ แต่มาวันนี้วันที่เธอได้กลับมาพบครูอีกครั้ง ผู้ที่เป็นผู้ให้นั้นกลับกลายเป็นตัวเธอเองที่ได้ทำให้ครูได้ชื่นใจ และภาคภูมิใจที่มีลูกศิษย์ที่ชื่อ เอ๋มณีรัตน์คำอ้วนในวันนี้ค่ะ
ความรู้สึกวันนี้ที่ได้กลับมาหาอาจารย์นะคะรู้สึกถึงการต้อนรับ ให้การดูแลและให้ความอบอุ่นเป็นอย่างดีมากๆจริงๆ ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์นะคะอยากจะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะในบางเวลาแบบอาจจะทำให้อาจารย์เสียใจโดยที่ไม่รู้ตัวแต่พอย้อนกลับไปหนูว่าทุกคนอะ รู้สึกผิดและรู้สึกระลึกถึงอาจารย์อยู่เสมอๆวันนี้ลาไปก่อนนะคะถ้ามีโอกาสเนี่ยคงได้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ